ไฮไฮหลายคนนะคะถามมาว่าช่วงนี้เบนทำหัตถการที่ไหนที่นี่เลยค่ะทุกคนอากาลิโกคลินิกค่ะ
ที่นี่คลินิกนะคะมี 2 ชั้นเดี๋ยวเราจะไปดูชั้นที่2กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตามเบนมาเลยค่ะ
ที่นี่เขามีถึง2ชั้นเลยนะ
หัตถการนะคะทุกคนตรวจนะคะทุกคนเดี๋ยวเบนพาเข้ามาคนแบบว่าถ่ายรูปเก๋ๆนะคะ
แล้วจริงๆ คือมีมุมเยอะมากค่ะทุกคน
ชั้น2 นะคะ คือกว้างมากใหญ่มาก
หลังจากเดินชมนะคะเบนก็มา consult กับคุณหมอนะคะ ว่าเบนต้องการปรับจุดไหนบ้าง คุณหมอเบนนะคะ คือเก่งมากๆค่ะทุกคนแนะนำตรงจุดมากๆเลย แล้วก็มา clean หน้ากันนะคะเบนมีตรงนี้ที่เป็นบุ๋มๆนะคะ คุณหมอเลยแนะนำให้เติมฟิลเลอร์นะคะ กับทำตัว Thermatics ค่ะ ตัวนี้คือไม่เจ็บเลยค่ะ ทุกคนสบายมากๆ กรอบหน้าชัดกระชับ แล้วก็แก้มย้อยๆนะคะ น้องช่วยหมดเลยนะทุกคนแล้วยังกระตุ้นคอลลาเจนด้วย หลังทำก็คือหน้ายกเลยเบนมีเติมฟิลเลอร์นะคะ ตรงหน้าแก้มบุ๋มๆนะคะ แล้วก็ตรงคางนะคะ เพื่อให้มันแบบเข้ารูปมากขึ้นนะทุกคนแล้วก็ฉีดลดกรามนะคือจัดเซ็ตใหญ่ไปเลย
ไม่มีรอยเลย
คือหลังทำเสร็จคือหน้ามันแบบดูสวยขึ้นละมุนขึ้นหน้าเล็กลงนะคะ ทุกคนแนะนำมากๆที่อากาลิโกคลินิกนะคะ คุณหมอมือเบามากย้ำว่ามือเบามาก